มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขหลุดกองสลากนะคะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเลขหลุดกองสลากงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะ เลข 3 ตัวนะคะ เลขหลุดกองสลากค่ะ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ มีตัวเดียวโดดๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยนะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขหลุดกองสลากค่ะ กับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ